สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ยุทธพามาชมรถขุดนะครับ อีกหนึ่งค่ายนะครับ ทุกคนน่าจะพอทราบแล้วเห็นที่สีแล้วก็ตัวหนังสือนะครับ <laughs> โอเคครับ ยี่ห้อ SANY นะครับ รถขุดยี่ห้อ SANY รุ่นนะครับ เอส วาย ห้าห้า ซี นะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ เหมือนเดิมครับขอนแก่นนะครับพิกัดอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ยุทธมารายงานตัวนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวน้องไหนด้วยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูรอบๆก่อน เดี๋ยวค่อยเจาะเรื่อง เครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างภายในอย่างเงี้ย ดูดูดูภายนอกก่อน ตูดจะสั้นๆนะ ตูดไม่ ไม่ยาวนะครับ เน้นแบบใช้ในพื้นที่แคบๆเนาะ สวยเนาะ อย่างสวยเลย อ่าโอเคครับ ตูดสวยมาก หอนแห้งเด้อพี่น้องเอ้ยขอนแก่น พากันเที่ยวได้เนาะสงกรานต์ ฝากกดติดตามกดแชร์ในเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ยุทธเนี่ย ฝากกดติดตามช่องยุทธไทยแลนด์ด้วยนะครับเนาะ โอเคนะครับ ตัวนี้จะมีตัวดันหน้าด้วยเนาะอ่าโอเคนะครับบุ้งกีความจุบุ้งกีอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรนะครับอ่ามีตัวนี้จะเขาจะแถมลายแยกมาให้ด้วยนะครับ ไฟน่าจะเป็น แอล อี ดี อ่าไฟเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับอ่าช่วยในการส่องสว่างตอนกลางคืนเนาะอ่าใบแท็กอย่างสวยเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ด้วยก่อนนะเครื่องยนต์กับปั๊มอ่าโหอย่างสวยอะโอเค อ่า อ่า โอเคครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นของ อี ซู นะครับ สี่ เจ จี หนึ่ง นะครับ เครื่องยนต์เป็นของ อี ซู สี่ เจ จี หนึ่ง นะครับ ขนาด สี่ สูบนะครับ อ่า อันนี้ตัว น่าจะเป็นตัวปั๊มดีเซลเนาะ อ่า นี่เครื่องยนต์ อ่า รหัส อ่า นี่ไง เครื่องยนต์นะ อ่า รหัสมันอยู่ อ่า อยู่ตรงนี้ อ่า สี่ เจ จี หนึ่ง นะครับ โอ้ เครื่องยนต์ อี ซู นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เรื่องความประหยัด อ่า ในในส่วนนี้ตรงนี้จะเป็นเรื่องของหม้อ อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำเนาะ อ่า โอเค มีท่อเสีย อ่า ส่วน ส่วนปั๊มมาดูปั๊มครับ อ่า <coughs> ในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนะครับ จะเป็นยี่ห้อของเล็กหลอดนะครับ อ่า ปั๊มไฮดรอลิกของยี่ห้อของเล็กหลอดนะครับ เอ่อ ยี่ห้อของปั๊มไฮดรอลิกเล็กหลอดนะครับ ความจุน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อยู่ที่ แปดสิบห้า ลิตรนะครับ ส่วนน้ำมันเชื้อเพลิง ตัวนี้บรรจุได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรนะครับ อืม โอ้ สวย ดูครับท่านผู้ชม ดูครับ อ่า ดูครับท่านผู้ชม อ่า อย่างสวย ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อ่า อันนี้ล็อกไหม ล็อกไหม ตรงนี้ล็อก นี้ล็อก อ่า ตัวนี้น้ำมัน อ่า น้ำมันบรรจุได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรนะครับ เป็นถังไม่ใช่เป็นแคปเนาะ เป็นถังเหล็กเนาะ สวยครับ ตัวนี้สวยมาก ราคาน่าจะอยู่ประมาณล้านเจ็ดนะ เห็นพี่เขาบอกนะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับ ล้านเจ็ดล้านแปดนะ ก็ลองถามทาง SANY ไทยแลนด์ดูนะ ใครสนใจนะ โอเค อ่า อ่า ดูมันถ่ายอีกรอบนึง อย่างสวย ต่อไปมาดูภายในครับ อือ อ๋อ ภายในอย่างสวย แต่เบาะน่าจะไม่ใช่เป็นเบาะถุงลมเนาะ อ๋อ โห เป็นระบบ เป็นระบบแบบ ปุ่มสตาร์ทด้วยเนาะ โอ้ มีกุญแจแล้วปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ มีจอ แอล อี ดี ด้วยเนาะ อ๋อ อย่างสวยครับ ข้างบนก็มี อ๋อ นี่เป็นกระจกลูกค้า ไอ้เจ้าของก็พับขึ้นบนนะ เปิดหน้าต่างข้างบนนะครับ สวยสวย ราคาจับต้องได้ด้วยนะครับ ตัวเล็กน่ารัก ดู ดูบุ้งกี่ อ่า ตัวนี้นะครับ กำลังอยู่กำลังสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดสองเจ็ด เอช พี นะครับ สามสิบหก กิโลวัตต์เนาะที่ สองพันหนึ่งร้อย รอบนะครับ น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่ ห้า ตัน เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลนะครับนี่น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่ ห้า ตัน เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลนะครับ อ่ะนะครับอ่าสุดท้ายแล้วนะอ่าสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า ให้ท่านผู้ชมได้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นรถขุดนะยี่ห้อยี่ห้อ SANY นะครับ เอส วาย ห้าห้า ซี Pro นะเครื่องยนต์เป็นของ อี ซู นะครับ สี่ เจ จี หนึ่ง นะครับกำลังสูงสุดอยู่ที่ สี่ สี่สิบแปดจุดสองเจ็ด เอช พี นี่ครับที่ สองพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาทีนะครับน้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่ ห้า ตัน เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลนะครับบุ้งขนาดของบุ้งกีนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุด สองหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรนะครับ ในส่วนของปั๊มนะครับเป็นของปั๊มเล็กหลอดนะครับ ตัวนี้มีลายยักษ์ให้ด้วยนะครับ อ่า อ่าน้ำมันนะครับบรรจุที่หนึ่งร้อยยี่สิบลิตรนะครับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับบรรจุที่แปดสิบห้ากิอ่าแปดสิบห้าลิตรนะครับ อ่าในส่วนของแรงกดพื้นนะครับตัวนี้สามารถทำได้อยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหก นะครับ เค พี เอ นะครับอ่าในส่วนของความเร็วในการเดินนะครับอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่าวงสวิงนะครับอยู่ที่ เก้าจุดหก รอบ อาร์ พี เอ็ม นะครับต่อนาทีนะครับ อ่านี่ยุทธมาสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนปิดคลิปเนาะ อ่ายังไงใครที่สนใจนะครับรถขุดขนาดกลางๆนะครับของ SANY ก็ลองติดต่อที่ SANY ได้เลยนะครับ ส่วนยุทธยุทธว่าชอบนะครับเพราะว่าหนึ่งราคาก็ไม่สูงเนาะ เราสามารถจับต้องได้นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นของญี่ปุ่นนะครับอืมเครื่องยนต์ญี่ปุ่นด้วยนะครับ อ่าอย่างสวยตัวเก่งสวยมากนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะลองขับดูนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับยังไงก็ ก่อนจบคลิปก็ยุทธขอ ติชมเนาะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้ยุทธด้วยนะครับที่ยุทธช่องที่ช่องยุทธไทยแลนด์นะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ